สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ครับ ขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมมาที่สนามซิตี้กราวด์ครับมาชมเกมการแข่งขันระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเจ้าบ้าน จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซี สำหรับฟอเรสต์เจ้าบ้านครับตามลำดับตารางคะแนนก่อนแข่งอยู่ที่ สิบเจ็ด ของตารางครับ แข่งไป เจ็ด นัดมีอยู่แค่ ห้า แต้มครับ สัปดาห์ที่แล้วครับ บุกไปพ่ายแพ้ให้แก่นิวคาสเซิลมา ศูนย์ ประตูต่อ สอง ส่วนเชลซีครับผู้มาเยือนครับลำดับตารางคะแนนอยู่ที่ เจ็ด ของตารางแข่ง เจ็ด นัดครับ มีอยู่ สิบเอ็ด แต้มครับ สัปดาห์ที่แล้วครับ เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลมาแบบสุดมั่นครับ ช่วงท้ายเกมครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง
Good game.
Thanks a lot. Have a great game.
Thanks. Good game. Thanks. Cheers.
Good luck.
ทั้งสองทีมนี้ครับเคยเจอกันมา ห้า นัดล่าสุดครับ
Bye.
เป็นฟอเรสต์ชนะไป หนึ่ง เชลซีชนะไป สอง เสมอไป สอง ครับ นัดล่าสุดนัดที่สนามแห่งนี้ครับ เป็นเชลซีครับบุกมาเอาชนะไปได้ครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเจ้าบ้านครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูเป็นแมตเซลครับ หลังสี่ตัวครับเป็นมิเลนสโควิดครับคู่กับมูเลโลแบ็กซ้ายเป็นโมราโตครับแบ็กขวาเป็นนิโกวิลเลียมกลางสองตัวครับซองกาเล่คู่กับเอเลียสแอนเดอร์สันครับตัวรุกสามตัวฝั่งซ้ายเป็นคารามัสซันโอดอยขวาเป็นดีนเอนโดเย่ครับตรงกลางมอร์แกนจิบไว้และหน้าเป้าครับคริสวูด
Thank you. Enjoy the game.
เชลซีครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คือกันครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสหลังสี่ตัวครับชาโลบาคู่กับโตซินครับแบ็กซ้ายเป็นกุคูริยาขวาเป็นริชเจม กลางสองตัวครับโมเสสคาเซโดครับคู่กับเอนโซฟานันเดสตัวรุกสามตัวครับฝั่งซ้ายเป็นคริสเทนขวาเป็นเปโรเนโตครับตรงกลางโควาเมอร์และหน้าเป้าครับเจ้าเปโรครับเนี่ยครับคนนี้ครับเจ้าเปโร ศูนย์หน้าชาวบราซิเลียนครับได้ตัวมาจากไบรตัน เกมเริ่มครับเป็น เชลซีครับผู้มาเยือนเริ่มเล่นบอลก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายชุดสีขาวส่วนฟอเรสต์ครับมาในชุดสีแดงครับบุกจากซ้ายไปขวา สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนครับต้องการชมเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนี้ครับคู่แรกของสัปดาห์ที่ แปด ของฤดูกาลครับระหว่างฟอเรสต์กับเชลซีครับจะแข่งกันในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ อย่าลืมไปติดตามรับชมกันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฟอเรสต์เจอกับเชลซี